อ่ะสวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ พบกับผมเช่นเคยกับเชียงรายขายที่ดินนะฮะ ตอนนี้เราอยู่ เอ่อถนน หนึ่งสองหนึ่งหนึ่งเด่นห้าดงมาดะนะฮะ อยู่ตำบลโป่งแพร่อำเภอ เอ่อแม่ลาวจังหวัดเชียงรายนะฮะ เพื่อไปดูบ้านพร้อมที่ดินนะฮะ ประมาณสองร้อยยี่สิบสองตารางวานะฮะ อยู่ซอยสิบเอ็ดนะลูกค้านะ แปลงนี้ห่างจากเอ่อน้ำตกขุนกรหรือสิงห์ปาร์คเนี่ยไม่ไกลนะฮะ เดี๋ยวเราดูข้างในกันเลยครับเป็นยังไงนะฮะ นี่ก็ถนนถ้าตรงไปก็จะไปสิงห์ปาร์คไปตรงไปในเมืองเชียงรายฮะ อ่ะบ้านเราอยู่ตรงนี้ฮะเข้าถนนซอยสิบเอ็ดนะฮะ เข้าไปประมาณ ร้อยเมตรนะฮะลูกค้านะ เป็นบ้านปลูกใหม่นะฮะ แปลงนี้ผมเคยรีวิวครั้งหนึ่งนะฮะตอนนั้นอยู่ที่สามล้านสามแสนบาทแต่ตอนนี้ลูกค้า จะมารีวิวอีกครั้งหนึ่งนะ อยู่ที่สองล้านแปดแสนบาทนะลูกค้าลดราคาเป็นพิเศษให้เลย ราคานี้ไม่ลดแล้วนะลูกค้านะครับคือสองล้านแปดแสนบาทถ้วนนะฮะ นี่ครับบ้าน สีสวยเลยครับบ้านใหม่เลยนะครับผม นี่ฮะติดถนนคอนกรีตถนนกว้างนะครับไม่ไกลจากถนนหนึ่งสองหนึ่งหนึ่งเชียงเด่นห้าดงมาดะประมาณร้อยเมตรนะ อยู่ในชุมชนนะลูกค้านะแปลงนี้นะครับ เป็นบ้านใหม่เลยครับ หน้ากว้างประมาณสัก ประมาณเอ่อยี่สิบเมตรน่าจะได้นะลูกค้านะ นี่ฮะ บ้านสวยเลยนะครับ สองร้อยยี่สิบสองตารางวานะฮะ เดี๋ยวเราไปดูตัวบ้านกันนะครับ ด้านหน้าก็จะเป็นประตูอย่างดีนะฮะ ประตูล้อเลื่อนนะฮะ เป็นไม้ระเนงนะฮะ พอเข้ามาก็เป็น ไอ้ตัวบ้านนะฮะ นี่ครับบ้านสวยเลยนะครับ ลูกค้าบ้านใหม่นะฮะปลูก ปลูกแต่แต่ไม่ได้อยู่นะลูกค้านะ ด้านหน้าก็เป็นสวนหย่อมนะฮะเออไม่ใช่เป็นที่ทำสวนสำหรับปลูกผักเนาะ เจ้าของสร้างไว้นะฮะ นี่ครับ บ้านป่าซางตำบลโป่งแพร่อำเภอแม่ลาวจังหวัดเชียงรายนะครับ แปลงนี้ก็ใกล้สิงห์ปาร์คใกล้น้ำตกขุนกรณ์แล้วใกล้วัดร่องขุ่นนะฮะ ระบบน้ำประปาครบครันนะฮะ กระเบื้องปูอย่างดีครับเป็นบ้านใหม่เลยนะลูกค้านะไม่มีใครอยู่นะฮะ แกจะปลูกบ้านให้กับ อ่าเขาเรียกว่าอะไรอะ ให้พ่อกับแม่เลยพ่อกับแม่ไม่อยู่เนาะ ก็เลย คิดว่าขายดีกว่าฮะ แปลงนี้ไม่ได้ติดพันธะอะไรนะลูกค้านะ <coughs> สามารถโอนได้ทันทีเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูในตัวบ้านกันนะครับ ด้านหน้าก็จะเป็น หิน <coughs> ปูกระเบื้องอย่างดีเลยนะครับ ประตูก็เป็นลายมังกรนะฮะ เปิดเข้าไปก็เจอห้องโถงนะลูกค้านะ คือเป็นบ้านใหม่เลยลูกค้านะไม่มี ค่าเสื่อมราคาอะไรเลยฮะ สวยมากครับบ้านหลังนี้ฮะ เจ้าของดูแลเป็นอย่างดีนะครับ สองล้านแปดแสนบาทนะอันนี้เป็นห้องเจ้าของบอกว่าเป็นห้องไหว้พระนะฮะ อ่าส่วนนี้ก็จะเป็นห้องนอนน่าจะเป็นห้องนอนฮะ ห้องนอนห้องที่หนึ่งนะฮะ ไม่ได้ติดแอร์ไว้นะฮะห้องขนาดประมาณสัก ประมาณห้าเมตรนะฮะ ห้าคูณห้านะฮะลูกค้านะ เป็นห้องโล่งๆเป็นห้องนอนนะครับลูกค้า ยังไม่ได้ติดเครื่องอ่าปรับอากาศแต่อย่างใดฮะถ้าเปิดประตูห้องนอนตัวนี้ก็จะเป็นห้องครัวนะฮะ นี่ฮะครัวก็ไม่ได้ทำอะไรนะ สองล้านแปดแสนบาทฮะเมื่อก่อนนี้อยู่ที่สามล้านสามแสนบาทตอนนี้เจ้าของลดราคาเป็นพิเศษนะฮะ ต่อไปเป็นห้องนอนอีกห้องหนึ่งนะฮะตอนนี้ห้องน่าจะเป็นห้องใหญ่นะ มีห้องน้ำในตัวนะฮะลูกค้าห้องนี้ใหญ่มากครับ มีม่านกั้นระหว่าง ห้องด้วยนะห้องนี้มีแอร์นะลูกค้า ห้องมีห้องน้ำในตัวนะครับ นี่ครับสุขภัณฑ์ก็ยังไม่ได้ใช้เลยนะฮะเป็นของใหม่เลยนะครับ สองล้านแปดแสนบาทนะลูกค้านะ เมื่อก่อนเอ่อบ้านหลังนี้เคยรีวิวครั้งหนึ่งนะฮะประมาณ สามสี่ เดือนที่แล้วฮะแต่เจ้าของลดราคาพิเศษนะสองล้านแปดแสนบาทนะ คือแกจะขายด่วนเลยนะฮะ ก็เลยให้มารีวิวครั้งหนึ่งนะครับ ก็ใครที่มองหาบ้านใหม่บ้านสำเร็จรูปนะฮะ พร้อมที่ดินสองร้อยยี่สิบสองตารางวานะฮะลูกค้า บ้านสภาพดีพร้อมน่าอยู่เลยนะฮะ นี่เป็นห้องห้องนอนใหญ่นะครับผม สรุปว่าก็จะมีหนึ่งสอง ต่อไปจะเป็นห้อง ห้องนอนใหญ่อีกห้องหนึ่งนะฮะ ตัวนี้ ก็มีเครื่องปรับอากาศให้นะฮะ เป็นบ้านใหม่นะลูกค้านะไม่ใช่บ้านมือสองนะฮะเนี่ย ปลูกสร้างเสร็จไม่ได้อยู่เลยนะฮะ ประมาณหกเมตรนะฮะ หกคูณห้าฮะ เป็นห้องโถงใหญ่เลยนะครับห้องนอนห้องใหญ่นะฮะ ปูกระเบื้องแกรนิตอย่างดีนะฮะ โครงสร้างนี้เจ้าของทำแบบอย่างดีนะฮะกันแผ่นดินไหวเลยนะฮะ มองไปนอกหน้าต่างก็จะเป็นเพื่อนบ้านนะฮะแห่งนี้ไม่ต้องทำรั้วเลยนะครับรั้วรอบขอบชิดอย่างดีเลยนะฮะ มีห้องน้ำด้านล่างให้อีกหนึ่งห้องนะฮะ ตกลงมีหนึ่งห้องนะฮะห้องนอนหนึ่งห้องห้องนอนห้องที่สองห้องนอนห้องที่สามนะฮะ นี่เป็นห้องโถงนะฮะห้องรับแขกนะครับ อันนี้เป็นห้องไหว้พระนะฮะหนึ่งห้องนะฮะ ต่อไปจะเป็นห้องน้ำห้องน้ำอยู่ด้านนอกอีกหนึ่งห้องนะฮะ เป็นห้องน้ำรวมนะฮะ นี่ฮะนี่คือห้องน้ำนะครับ สำหรับสองห้องนอนเมื่อกี้ไม่มีห้องน้ำนะแต่มีอีกหนึ่งห้องนอนใหญ่เมื่อกี้มีห้องน้ำให้นะฮะห้องน้ำในตัวนะฮะ อันนี้ส่วนของหลังบ้านนะฮะ หลังบ้านก็จะเป็นห้องครัวนะครับ ห้องครัวนี่บิวเองนะครับผม ห้องครัวก็ยังใหม่อยู่นะฮะ <coughs> แต่ลูกค้าต้องทำสำหรับฮูดดูดอากาศอีกทีนึง ดูดควันออกไปนะฮะ ออกไปจะเป็นห้องลงจอดรถได้สองคันนะสี่สี่คันด้วยซ้ำไปนะฮะลงจอดรถใหญ่มากครับ เดี๋ยวดูด้านนอกกันนะครับ สองร้อยยี่สิบสองตารางวานะลูกค้านะอยู่ที่สองล้านแปดแสนบาทนะครับ นี่คือก็ออกมาเป็นบรรยากาศข้างนอกนะครับ ล้อมรอบด้วยชุมชนไม่ไกลจากถนนหลักหนึ่งสองหนึ่งหนึ่งเด่นห้าดงมะดะนะฮะ สำหรับ หน้าบ้านก็มีพื้นที่ดินสำหรับทำสวนหรือว่าปลูกผักได้เลยนะฮะ แปลงนี้มีน้ำบ่อนะลูกค้านะจะใช้ประปาหมู่บ้านก็ได้จะใช้บาดาลดูดดูด สูบน้ำเองก็ได้นะฮะ ได้หมด เนี่ยน้ำแรงเลยทีเดียวนะครับลูกค้า ในส่วนด้านข้างนี้ก็จะเป็น ห้องน้ำด้านนอกนะฮะอีกห้องหนึ่งนะครับผมสำหรับ ห้องน้ำนอกตัวบ้านนะฮะหนึ่งห้องนะฮะ สุขวันยังไม่ได้ใช้เลยนะลูกค้านะ ใหม่อยู่เลยนะครับลูกค้า สองล้านแปดแสนลดราคานะฮะลูกค้านะ ในส่วนของด้านหลังฮะ นี่เพื่อนบ้านนะครับผม นี่คือส่วนของหน้าบ้านนะฮะ ก็ชื่นชอบแปลงนี้ทักมานะ ศูนย์ แปด เจ็ด สาม สี่ สาม แปด เจ็ด ห้า ห้า นะ ศูนย์ แปด แปด สอง ห้า เก้า ศูนย์ สี่ เจ็ด เจ็ด เชียงรายขายที่ดินนะฮะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ เดี๋ยวไปดูภาพมุมสูงกันนะครับ
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away.
Yeah, I'm about to fade away. Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby I have a taste. All the highs and the lows, no you'll never be the same. I don't really wanna hurt you, but I can't control the pain. If you're sticking by my side, maybe we could be okay. Okay, okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt This way, I really hope that you will choose to stay through all the pain.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away. As you fade away. As you fade away.
I think I need help, I'm going through hell. I fake like I'm fine, but I know you can't tell. Like nothing I felt, my mind overwhelms. I think that I'm broken, but I hope you can't help. I know I'm not perfect, but some days I feel far more worthless.
Your love is so contagious. Yeah, baby. Yeah. Your love is so contagious, contagious. Your love is so Contagious. Yeah, baby. Yeah. Your love is so contagious, contagious.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and